นี่แล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะน้องการ์ด
หนูต้องเอาไม้มาก่อนดิ
น้องการ์ดตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยุธยาค่ะ
มาทำอะไรคะ
มาวัดค่ะ
มาวัดเหรอคะ
ค่ะ
บรรยากาศที่นี่เป็นไงบ้างคะตอนนี้
เย็นสบาย
ว้ายแล้วมันโชว์พุงได้ไงล่ะ
<laughs>
พี่โต้ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อ
ได้ไหมอ่ะ
แต่ไม้จริงๆนี่มันเป็นของหนูนะคะที่รัก
เอ อ ก็เป็นพิธีกรหน่อยสิคะ
พิธีกร
ค่ะ
ยังไงล่ะคะ
มีอะไรเยี่ยมชมตรงนี้บ้างคะ เดี๋ยวดูสิ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูถือเอง
โอ้ยต้องถืออย่างนี้เดี๋ยวมันเจอนี่
คือว่าโชว์พี่ว่านตาโอ๊กก่อน
โชว์ อ้าวตาอกมาแล้วนี่นา
ตาโอ๊ก เอาไม้มาให้น้อง
ไปเดินไปหาตาโอ๊กได้แล้ว โอเค